เฮ้ยอร่อยไอติมอร่อย มันถึงเวลาที่เราจะต้องไปจับแรมพดแล้วเพื่อน โอ้มานี่เลยแรมพดโอ้ยไอติมโอ้กินก่อนโอเคโอ้ยบ๊ายบาย โอ้ไอติมจะกินจังเลย โอ้ยมานี่เพื่อนต้องไปจับแรมพด ไม่ใช่มากินไอติม โอ้มันตามมาแล้วอุ้ยไปหลบในนี้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้เฮ้ยแรมพดหายไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ my god ทำไมสวยจังเลย โอ้แล้วพดอยู่ไหน เพื่อน โอ้บ๊ายบายครับ โอ้ โอ้ อยากกินติมใช่ไหมครับ อยากกินติมเหรอ อ๋อไอติมใช่ไหมใช่ อ้าวปะเราไปกินกัน โอ้ my god โอ้ไอติมสองอันครับ อร่อย ฮ่าฮ่า ร้องเพลงให้กับผู้หญิงและผู้ชายสองคนนี้โอ้สวยลุงแล้วพระอาทิตย์ตกดีใกล้จะ ตกดีแล้วสวยมากโอ้ไม่ใช่เหรอเนี่ยดอกไม้นี้ โอ้นั่นไงมันจะเป็นรูปแรมพด อุ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเป็นหัวใจแล้ว ฮะ นี่ โอ้กินดีกว่าอยากกิน โอ้โหเดี๋ยว โอ้ มากินด้วยกันกันเพื่อน ไปเดินเล่นกัน โห เดี๋ยวผมมานะ นี่เอาแหวนครับแหวนเพชร โอ้หนีก่อน ได้มาแล้ว ฮะ ทำไมเป็นเพื่อนเราได้นี่ ฮะ ฮะ ไม่นะ เนาะ ไม่มีอะไร เออมานี่เลยเพื่อน ผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมมีเพื่อนของเรามาอยู่แทน โอ้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนเนี่ย โอ้แลมพดอยู่ไหน เฮ้ย เพื่อน เห็นแลมพดไหม โอ้ยอย่าพึ่งเรื่องนั้นฉันไปหาผู้หญิงโอเค เฮ้ย เพื่อนไม่อยู่หรอโอ้ยเพื่อนไม่มาเลย อ้าวเอ้ยแลมพดเฮ้ยเฮ้ยมาดีเลยแลมพด เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ โอ้โอ้เฮ้ยปล่อยเหมือนเดิมก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ ฮะโอ้หัวหน้าโทรมาเหรอเนี่ย โอ้ยไม่นะ นี่ไม่นะ เราต้อง ไปเดทกันไหมนะโอ้ โอ้ฉันคิดออกแล้วไป เดทกันที่ดูดีกว่าโอเค โอเคบ๊ายบาย ธรรมดา ดีกว่า โอ้ยมาถึงแล้ว นัดแฟนได้อยู่นี่ไงวงแหวนที่เตรียมไว้ เข้าเลยนะครับโอเคไป นั่งเลย โอ้ น้ำอร่อย มาแล้วเพื่อนโอ้ นี่เหรอดอกไม้ที่ให้ฉันเฮ้ยไม่ใช่ฉันไอ้ผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่ นายออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไหนนายบอกฉันว่าจะพามาเดทด้วยกัน แล้วเนี่ย วางต่อ โอ้ยเมื่อไหร่ผู้หญิงคนนั้นจะมาเนี่ยเอาน้ำเพิ่มอีกครับ คนเริ่มจะรอออกไปกันแล้วแต่ว่ายังมีคนอยู่แต่แฟนเราแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นยังไม่มาเลย กินน้ำ โอ้ย รอเป็นชั่วโมงแล้ว ดูดิ เฮ้ยน้อยแน่แก เอาน้ำสองอันนะ ไม่นะ น้ำอีกเลย ขดออกหมดแล้ว โอ้ครับ เอ้ยไม่ เพื่อนจะขอโทษไม่ อะไรเนาะ เอาไปกินติมด้วยกันไหมโอเคมาขอไอติมสองอันครับ เอ้ชนกัน นั่นไงเพื่อนโอ้ดาว ว้าวนั่นไงพวกซื้อไอติมกันงั้นขอไอติมหนึ่งอันครับ